บทที่ 4 วิชาชีพการตรวจสอบภายใน Definition of Internal Audit การตรวจสอบภายในหมายถึงกิจกรรมอิสระที่ให้ความเชื่อมั่น การบริการให้คำปรึกษาในการเพิ่มคุณค่าและการปรับปรุงของระบบการปฏิบัติงานขององค์กรได้ดีขึ้น และช่วยให้องค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยการนำเอาแนวทางในการปฏิบัติอย่างเป็นระบบและการมีวินัยในการปฏิบัติมาใช้เพื่อประเมินและปรับปรุงประสิทธิผลของการดำเนินการบริหารความเสี่ยง การควบคุมและการดูแลกิจการ Keyword 1ความเป็นอิสระ 2การให้ความเชื่อมั่น 3การให้คำปรึกษา 4การสร้างคุณค่าเพิ่ม 5การบริหารความเสี่ยง 6การควบคุม 7กระบวนการกำกับดูแลกิจการ Objective of Internal Audit การประเมินการปรับปรุงประสิทธิภาพของการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมและการกำกับดูแลกิจการ เพื่อให้ความมั่นใจอย่างสมเหตุสมผลให้กับฝ่ายบริหารต่อการปฏิบัติงานขององค์กร Importance of Internal Audit ช่วยให้บริหารความเสี่ยงอยู่ในระดับที่เหมาะสม ช่วยให้เกิดการควบคุมภายในที่เหมาะสมกับความเสี่ยง ช่วยให้เกิดการกำกับดูแลกิจการอย่างมีประสิทธิผล ช่วยลดการทุจริตและการประพฤติมิชอบ ส่งเสริมให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน Limitation of Internal Audit ผู้บริหารไม่ให้การสนับสนุนอย่างจริงจัง การปฏิบัติงานตรวจสอบภายในต้องอาศัยการประเมินความเสี่ยงและการใช้เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง พื้นฐานการและประสบการณ์การปฏิบัติงานในของผู้ตรวจสอบภายใน ข้อจำกัดด้านทรัพยากรและการงบประมาณในการตรวจสอบ พื้นฐานและทัศนคติของหน่วยรับสอบ